สวีดัสสวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้อง มามามากินข้าวนำกันข้าวเที่ยง ครับก้อย เฮียต้อมแล้วจัดให้มื้อนี้อาหารเที่ยง แซ่บพี่น้อง
ให้ใช้กันนี่แหละกินอาหารสิงโต
นี่ต้มครับโอ้ยว่าแซ่บครับพี่น้องมามามา ออม ทั้งพี่กับ นี่แหละแซ่บบ่ นั่นหนุ่ยแซ่บบ่จัน
หยุดไม่ได้
หนุ่ยขี้แขวแซ่บบ่
ฮัลโหล
น้อยดากเล็กเป็นไงเขาทาบ่
ทาอยู่
อย่ามาใกล้ๆ คุยเอาคำยังไง แซ่บ
หมายถึง
โอ้ยก้อยครับพี่น้อง แซ่บครับ
อ๋อจะดูเหรอว่าเองดูได้หรือเปล่า
สัญญาเป็นไงแซ่บบ่ แซ่บอยู่เนาะ บ่ มาเด้อพี่น้องมากินกัน
ครับติดมือป้องกัน
ถ้าลบออกต้องเชิญ ต้องเชิญ เออเดี๋ยวเราแป๊บนึง
กินข้าวกันพี่ กินข้าวก่อน
เออ มันก็ไม่ได้ออกจากกลุ่มนี่หว่า
อาหารเที่ยงครับพี่น้องมามา กินนำกัน แซ่บ ว่า แซ่บบ่ ลูกโดดแม่กี่เลยเอาบ่
เยอะ ตรงบังอ่ะ
บ่
ไม่มีอันนี้ไม่มี
ว่าสิอบไก่ตัวละ50,000ก็บ่ได้อบจักเที่ย
เออ
ตัวใดนะพี่ดำ
พอปลูกอย่างนี้
เราปลูกบ่จัดเล่นบ่
อืม
เนี่ยดู
เออ
จัดบ่ ไก่ จะหอดตาได้ป่ะเนี่ย
ฮัลโหล เออ
โอ้ยแซ่บแซ่บ เอออิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วเขาบ่ได้เบิดเลย
เพิ่งได้ของบักหลายเนาะเพื่ออีหลีว่ะ เอาไป
อ่า
มากิน เอาไปยะ เป็นเนื้อไหมคุณแม่ เอาไปเอา โอ้ย กินได้หลาย
โอเคโอเค เดี๋ยวเราส่งส่วนตัวนะส่งคืนไปส่วนตัวนะ
มันคือบ่ปากบ่บอกหน่อยๆ พี่เราบ่บอกบ่กิน บ่มีเลย ไม่ผีเลย
เบิดแล้วบ่ 40 อ่ะ
จำยังเนี่ย
ฮะ
เอาบ่ เอามาดูไป จวดไหม
น้อยนึงนะ
จวดไหม เอามาจวดดูไป มา ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่